โอ้โหยังไงผมต้องขอขอบคุณตีมากเลยอ่ะ
ทำไมคุณ
ที่วันวาเลนไทน์คุณให้ปั๊มบนผมมา
บ้าผมให้คุณตอนไหนวะ
<laughs> ที่คุณให้ผมมาเนี่ยผมลองไปเปลี่ยนกับเจ้าซูเปอร์ไบค์เรียบร้อยแล้วโอ้โหแตะนิดเดียวอยู่เลยจริงๆ
เฮ้ย หัวปั๊มปลอมให้คุณยังอยู่ได้ไงวะ
จริงๆผมเปลี่ยนแต่ปั๊มบนเนี่ยอยู่เลยนะแต่บางคนก็บอกว่าไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนปั๊มบนอย่างเดียวเปลี่ยนสายถักก็อยู่หรือเปลี่ยนปั๊มล่างเนี่ยระบบเบรกก็อยู่แล้ว
เออ มันก็หลายความเชื่อนะบ้างว่าเปลี่ยนอย่างเดียวก็อยู่บ้างว่าเปลี่ยนปั๊มล่างอย่างเดียวก็อยู่
เอาเหรอ
เออบ้างว่าแค่เปลี่ยนน้ำมันเบรกก็ยังอยู่เลยอ่ะ
เหรอแต่ส่วนตัวผมรู้สึกว่าพอเปลี่ยนปั๊มบนเนี่ยเบรกเนี่ยโอ้โหเริ่มกระชับมือขึ้นหรือว่ามันจะเป็นความเชื่อหรือความเข้าใจผิดๆของพวกเรานะ
เออ แล้วมันอยู่ดีกว่าเดิมหรือเปล่าล่ะ
ไม่รู้อะแต่ผมรู้สึกว่ามันแตะนิดเดียวก็อยู่เลย
มันแค่สบายมือหรือเปล่าคุณแต่ว่าการเบรกยังทำเท่าเดิมหรือเปล่าเวลาในการเบรกหรือ
เหรอ
engine ในการเบรกจะเท่าเดิมหรือเปล่า
อย่าทะเลาะกันเลยไปถามหมอดีกว่า
เออ เนอะเนอะ
ช่วงหมอมอเตอร์ไซค์นะครับวันนี้กับน้าบานครับ
ครับผมไปที่น้าบานดีกว่าครับ สวัสดีครับน้าบ
สวัสดี
สวัสดีครับสวัสดีครับ
าน นี่ครับเอ้น้าบานครับพอดีเนี่ยผมมีเรื่องสงสัยพวกเบรกอะไรพวกเนี้ย
อืม
ว่าเบรกเดิมกับเบรกแต่งเนี่ย เราเปลี่ยนแล้วมันดีต่างกันยังไงเห็นคนไปเปลี่ยนซะเยอะมากเลยอะนะ
อืมครับปั๊มเบรกแต่งที่เปลี่ยนกันรู้สึกจะเป็นเรื่องของแฟชั่นมากกว่า
เป็นแฟชั่นเหรอ
เป็นแฟชั่นที่แบบว่าเอ้ยเปลี่ยนยี่ห้อนี้แล้วจะเท่จะดูดี
อืม
จริงๆแล้วการเลือกใช้แม่ปั๊มเบรกจะต้องดูด้วยว่าขนาด ที่นำมาใช้มันพอดีกับไอ้เจ้าตัวคาลิเปอร์คาลิเปอร์ก็คือที่จับอยู่กับจานเบรกนะฮะ
อืม อืม
อ๋อ
ต้องดูด้วยว่าไอ้ตัวแม่ปั๊มเนี่ยมันมีขนาดลูกสูบกี่นิ้วหรือกี่มิลลิเมตร
เดี๋ยวไอ้ไม้ปั๊มที่อยู่ข้างบนเนี่ยมันมีลูกสูบข้างบนอยู่ด้วยเหรอ
ใช่มันจะมีชุดลูกสูบอยู่เพื่อที่จะดันน้ำมันลงไปหาคาลิเปอร์ด้านล่าง
โอ้ไอ้เพิ่งรู้นะเนี่ย ผมนึกว่ามีแต่คาลิเปอร์ที่มีลูกสูบปั๊มบนก็มีลูกสูบเหมือนกัน
ไม่ใช่ทั้งใช่ครับ
โอ้เพิ่งรู้นะ
อืม
เขาเรียกแม่ปั๊มไอ้ข้างล่างก็เหมือนลูกปั๊มคอยรับน้ำมันเพื่อที่จะดันให้ทำงานเพราะฉะนั้นการเลือกใช้แม่ปั๊มก็ต้องดูขนาดลูกสูบ
เออ อืม อืม
เป็นหลักว่ามันใหญ่หรือมันเล็กหรือมันเท่าเดิม
อืม อืม
ถ้ามันใหญ่ขึ้นเบรกมันก็
น้ำมันก็ไหลมากขึ้น
มันไปเยอะอะไปเยอะไปเยอะมันก็แข็ง
เออ
อืม
อ๋อ
ถ้ามันเล็กกว่ามันก็ต้องปั๊มหลายทีกว่ามันจะทำงาน
ครับ
อ๋อ
มันก็กลายเป็นนิ่มไป
ครับ
เพราะฉะนั้นการเลือกใช้ต้องซื้อมาแบบพอดี
อืม
เพราะฉะนั้นการเปลี่ยนแม่ปั๊มไม่ได้ทำให้เบรกดีขึ้น
อืม
อ๋อ
แต่คนที่รู้สึกว่าเบรกดีขึ้นนั่นเพราะว่าไปซื้อแม่ปั๊มที่มีลูกสูบใหญ่
ใหญ่ขึ้นกว่าเดิม
แล้วรู้สึกว่าเบรกนิดเดียวมันอยู่เลย อ่า
อ๋อมันคือมันดันน้ำมันไปเยอะ
มันทำงานเลยมันทำงานเลย
อ๋อ
โอ้
ทำงานทันทีทันใดคือแต่นิดเดียวทำงานแล้ว
อ่ะ
ในขณะที่แม่ปั๊มเดิมมันก็ต้องบีบประมาณหนึ่ง
อืม
อืม
พอดีพอดีหรือถ้าไปซื้อแม่ปั๊มที่ตัวเล็กโอ้ยทำไมไม่ค่อยอยู่เลยนะ
อืม
อืม
เพราะลูกสูบมันเล็ก
คือหมายความว่าการทำงานของพวกปั๊มแต่งมันทำงานเร็วขึ้น อย่างนั้นได้ไหม
มัน ไม่ใช่ฮะ
ก็ไม่ใช่เหรอ
ไปเป็นเพราะว่าไปซื้อผิดขนาด
คือขนาดมันใหญ่ขึ้น
ผิดขนาดมาใช้
อืม
อืม
แล้วรวมทั้งไปใช้สายถัก
อืม
สายถักที่ท่อน้ำมันเบรกนะฮะจากแม่ปั๊มลงไปหาคาลิเปอร์เนี่ย
ครับ
อืม
จากท่อเดิมเป็นยาง
ครับ
อืมอืม
เวลาบีบเบรกเนี่ยท่อยางมันจะโป่ง มันก็รู้สึกว่านุ่มๆแต่ถ้าไปเปลี่ยนสายถักซึ่งมันเป็นสแตนเลสถักหุ้มอยู่
อ๋อ อ่ะ ใช่
มันจะแข็งฮะ
อืม
จะรู้สึกว่าแข็งเลยทั้งที่เราไม่ได้เปลี่ยนแม่ปั๊มไม่เปลี่ยนคาลิเปอร์นะ
อืม
อืม
การเปลี่ยนแค่ท่อเบรกก็เปลี่ยนได้เหมือนกัน
ฮะถ้าเปลี่ยนแค่ท่อเบรก
อ๋อ
ใช่ใช่
การเบรกก็เปลี่ยนกันแล้ว feeling
การเบรกก็ feeling ก็เปลี่ยนไป
เฮ้ยเพิ่งรู้นะเนี่ย
แต่ไม่ได้เกี่ยวกับประสิทธิภาพเบรกนะ
อ๋อ
อืมแค่
อืม
feeling เปลี่ยนเฉย
ประสิทธิภาพเบรกจะเปลี่ยนได้ก็ต่อเมื่อเราเปลี่ยน ขนาดจานเบรก
ๆอืม
ขนาดคาลิเปอร์ขนาดผ้าเบรก
อืม
อ๋อก็คือ
อ๋อ
ผ้าเบรก
ถ้าจะให้ได้ประสิทธิภาพต้องเปลี่ยนทั้งชุด
ประสิทธิภาพที่โดยตรงที่เราจะรู้สึกได้โดยตรงและเห็นผลโดยตรงคือผ้าเบรกกับจานเบรก
อืม
ตัวคาลิปเปอร์ล่างมีผลไหม
คาลิเปอร์ล่างมีผลเลยเพราะว่าการที่เราเปลี่ยนคาลิเปอร์จาก2 pot เป็น4 pot
อืม
อันนี้ก็จะมีผลหรือคาลิเปอร์ที่ใหญ่ขึ้นก็จะมีพลังบีบมากขึ้น
อ๋อ
อืม
อืมโอ้โหเห็นภาพเลยตอนแรกผมนึกว่าเอ้ยเราซื้อปั๊มมาเปลี่ยนแล้วมันเบรกอยู่ขึ้นอ๋อมันเบรกดีแต่จริงๆมันไม่ใช่
มันไม่ใช่ใช่มันไม่ใช่มัน
อ๋อ
เป็นความรู้สึกที่รู้สึกว่ามันดีขึ้นแต่จริงๆแล้วไม่ใช่
มันเบรกได้น้อยมันเบรกน้อยแล้วมันอยู่เลย
มันเบรกนิดเดียวมันอยู่เลยอันนั้นไม่ใช่นะ
อืม
จริงๆแล้วถ้าเราเบรกกำเต็มๆเนี่ยล้อล็อกเลย
อืม
อืม
เป็นการเหมือนว่ากระแทกเบรกเข้าไป
อ๋อ
เป็นอันตรายมากกว่าที่จะเป็นผลดีด้วยซ้ำ
อืม
อ๋อถ้าเกิดว่าเราเปลี่ยนเฉพาะมือเบรกใช่ไหมครับ
ใช่เปลี่ยนเฉพาะไอ้ตัวแม่ปั๊มตัวบนนะฮะ
อ๋อครับอืมโอ้โห
อย่างที่ไปเปลี่ยนยี่ห้อดังๆจากอิตาลีนะฮะ
อืม
อ๋อ
ก็ต้องระวังด้วยการเลือกซื้อมันมีหลายขนาดมันจะมีตัวเลขอยู่ด้านล่างลองหงายดูฮะจะมีตัวเลขอยู่
ครับ
อืม
19 20 18อะไรพวกนี้
มันคือตัวเลขของอะไรครับ
ครับ
ตัวเลขของขนาดลูกสูบฮะ
อ๋อ
อ๋อ
เพราะฉะนั้นเราต้องดูว่าลูกสูบเดิมเรามันกี่นิ้วหรือกี่มิลเราต้องเทียบกันมันจะมี5/8มั่ง3/4อะไรแล้วแต่
อืม
ถ้าเป็นนิ้วนะฮะถ้าเป็นตัวเลขมิลก็จะเป็น18
อืม
19 20ประมาณนี้
อืมหมายความว่าถ้าเราเปลี่ยนคาลิปเปอร์
อ๋อ
ลูกใหญ่กว่าเดิมลูกสูบใหญ่กว่าเดิมมันก็
เปลี่ยนแม่ปั๊มเปลี่ยนลูกสูบ
เปลี่ยนแม่ปั๊มบน
เอาพูดถึงคาลิปเปอร์อะถ้าเราเปลี่ยนครับที่มันลูกสูบใหญ่กว่าเดิมก็เบรก
บน ใหญ่ขึ้นข้างบนก็ต้องใหญ่ขึ้น
อ๋อก็ต้องให้ match กันด้วย
ต้อง match กัน match กัน
เพราะ
อ๋อ
ถ้าเราเปลี่ยนข้างล่างใหญ่ขึ้นข้างบนเล็กมันก็
มันก็กลายเป็นนิ่มไป
ยวบ อ๋อ
คือเราบีบแล้วแทนที่มันจะทำงานมันต้องบีบมากกว่าเดิมไง
อืม
อืม อืมโอ้
มันจะทำงานช้าไว้ง่าย
ก็คือง่ายๆถ้าเกิดว่าอยากเห็นประสิทธิภาพอย่างที่น้าบอกก็คงต้องเปลี่ยนบนล่างกลางจานเบรกด้วย
ใช่ใช่ต้อง
อันนั้นคือจะเห็นผลแน่นอน
เห็นผลแน่นอนอืมเอ้ยนะแล้ว
อืม
อย่างสงสัยอย่างเบรก รุ่นใหม่เนี่ยที่เรียกเรเดนเมาส์กับเบรกรุ่นเก่าที่เรียกปีกผีเสื้อเนี่ย
อืม อืม
ประสิทธิภาพในการเบรกเนี่ยเหมือนกันไหม
คือนี่ที่เขาทำเป็น radial mount เนี่ยเพราะว่าต้องการให้โช้คอัพ ไม่ถูกผลกระทบจากการเบรก
อ่ะ
เวลาเราเบรกแรงๆเนี่ย แกนโช้คมันจะงอฮะ
อ๋อ
อ๋อใช่ใช่ปุ๊บเออ
เวลาเรากดเบรกแรงๆเนี่ยแกนโช้คมันก็จะถูกที่มันยึดอยู่ที่คาลิเปอร์ที่ยึดอยู่กับแกนโช้คเนี่ยมันจะทำให้ตัวแกนโช้คเนี่ยบิด
ใช่มันจะ เออกดอ่า อ่า อ่า
งอทำให้โช้คเลื่อนขึ้นเลื่อนลงลำบาก
อ๋อ
ม
เขาลดผลกระทบเขาก็เลยเปลี่ยนจากไอ้ ปีกผีเสื้ออะไรที่ว่าเนี่ย
อ่าอ่า
ไปเป็น radial mount เพื่อที่จะลดผลกระทบตรงนี้
อ๋อถึงว่าการการยึด
อ๋อก็คือ
อ่า
ไม่เหมือนกันเออ
ปีกผีเสื้อมันเวลา มันถูกดึงไปด้วยใช่ไหมฮะเวลาเบรกอ๋อ
ใช่ใช่ใช่เวลาเบรกเนี่ยแกนโช้คมันจะงอ
อืมแต่เป็นเรื่องที่มาว่าเราเบรกมันจะไม่งอ
อ๋อ
จะน้อยลงไม่ใช่ไม่งอน้อย
น้อยลง
เพราะว่ามันก็ยังอยู่กับโชคอยู่ตัวโชค
ลง สังเกตว่าทำไมรถใหญ่ๆเขาไม่ทำเบรกเดี่ยวเขามาทำ จานเบรกคู่แต่ลดขนาดจานเบรกให้มันเล็กลง
อืมอืม
ก็เพื่อลดผลกระทบตรงนี้
อื
อ๋อ
ม
ถ้าจานเบรกยิ่งใหญ่มันยิ่งดีอยู่แล้ว
อืมอืม
ยิ่งใหญ่ยิ่งรัศมียิ่งใหญ่ขึ้นก็จะเบรกอยู่ดีขึ้นโดยที่ทุกอย่างยังเหมือนเดิมนะแค่จานเบรกใหญ่เนี่ย
จานใหญ่ขึ้นอืมก็รับแรงได้ดีขึ้น
เบรกก็จะดีขึ้น แต่ว่าผลกระทบกับแกนโช้คมันจะมีมากขึ้น
อ๋อแรงกระทบก็มีมาก
อืม
เขาจะเปลี่ยนเป็นเบรก2เบรกแต่จานเล็กลง
ขึ้น อืมมัน
อืม
และ radial mount ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ทำให้ผลกระทบตรงนี้ลดลงด้วย
ก็จะ อืมแต่ว่าประสิทธิภาพในการใช้งานจริงๆคือพอกัน
ก็คืออยู่ที่ขนาดจานเบรกกับผ้าเบรก
อ๋อ
อ๋อ
โอ้ทรงปั๊มนี่ไม่เกี่ยวเลย
ไม่กลับไม่เกี่ยวเลยฮะ
โอ้ผมเพิ่งรู้เนี่ยผมคิดว่าเรนเนเมาส์มันจะดีกว่าเพราะว่าเบรกดีกว่า
ปั๊มต้องเปลี่ยนไปตามขนาดของคาลิปเปอร์
อืมให้มัน
เมื่อเรากำหนด
อืม
สัมพันธ์กัน
คาลิปเปอร์แล้วขนาดเท่านี้แม่ปั๊มก็ต้องตัวเท่านี้
อืม
อื
ไม่ให้
ม
อืม
อยู่ๆนึกโอ้ยแม่ปั๊มอันนี้สวยดีซื้อมาใส่
โอ้ยไม่มีผล
ไม่เกี่ยวเลยอาจจะผิดพลาดด้วยซ้ำไป
อืมบางทีที่เราคิดว่าเบรกนิดเดียวแล้วอยู่นั่นคือ
อืม
อ่า
ความเข้าใจผิด
นั่นผิดเลย
อ๋อคือแค่มันดันน้ำมันไปส่ง
อืม
ใช่มันส่งเยอะแล้วมันก็กลายเป็นว่าเบรกแข็งขึ้นใช่
เยอะ เหมือนเรากระแทกเบรกลงไปใช่ไหมฮะ
อืม
ใช่
อ๋อ
โอ้พูดถึงเรื่องน้ำมันนะแล้วมีน้ำมันน่ะดอท
ต่อ 3ต่อ4 5
สามสี่ห้าเนี่ยมันเกี่ยวกับการเบรกไหมประสิทธิภาพเกี่ยวไหม
มันก็จะเกี่ยวกับเรื่องของความร้อน
ความร้อน
ยิ่ง DOT สูงก็คือสามารถที่จะทน
อะไรนะด็อกสูง
ไม่ใช
DOT สูง
่
อ๋อ
ร้อนร้อนคุณ
อ๋อได้เป็นด็อกอ๋อ
<laughs> อย่าง DOT 5เนี่ยมันจะทนความร้อน ได้สูงกว่า800 องศา
ความร้อน
แต่ละองศาเลย
อะไรพวกเนี้ย
ความร้อนที่หมายถึงนี่จากสภาวะอากาศหรือจากจานครับ
จากไม่ใช่ จากเกิดจากการเสียดสีของจานเบรกกับผ้าเบรก
อ๋อครับผม
ความร้อนตัวนี้จะส่งไปที่น้ำมันเบรก ถ้าหากว่าเราใช้
อืม
DOT ต่ำๆมันทนความร้อนได้ไม่สูงน้ำมันเบรกจะเดือด
เดือด
เดือดแล้วเบรกไม่อยู่ฮะเบรกมันเป็นฟองอากาศ
อ๋อหรือเขาว่า
โอ้โห
อ่า
เรียกว่าอาการอะไรครับแบบนั้น
ก็น้ำมันเบรกเดือด
อ๋อ
เราก็จะเบรกไม่อยู่เหมือนเราขับรถลงเขาแล้วเราใช้เบรกต่อเนื่องเงี้ย
อืมอืม
มันจะเป็นฟองขึ้นมาเลยเบรกไม่อยู่แล้วอันนี้มีสิทธิ์
โอ้
อืม
ตกเขาตายแน่นอน
โอ้โห
อ๋อโห
แต่ถ้าเราใช้น้ำมันเบรกที่ DOT สูงขึ้น DOT 4อย่างเงี้ยมันก็จะทนความร้อนได้มากขึ้น
อืม
มันก็จะไม่เดือดว่าง่าย
ก็จะเดือดยากขึ้นกว่าเดิม
อืม
เดือดยากขึ้นกว่าเดิม
แล้วผมถามเป็นความรู้นิดนึงครับแล้วทำไมเขาไม่ทำน้ำมันเบรกแบบเกรดเดียวเลย
เกรดเดียวเลยไม่ได้ก็จุดประสงค์การใช้งานมันไม่ถึงขนาดนั้น
เกรดสูงไปเลย อ่า
น้ำมันเบรกที่ทนความร้อนได้สูงเนี่ยมันจะกัดก่อนตัวท่อยาง
อ๋อ
อ๋อ
ท่อยางมันก็จะละลายเป็นวุ้นลงไปอุดตันในระบบ
อ้าวตายแล้วงั้นคนที่ใช้ดอทสูงๆทำไมต้องเปลี่ยนบ่อยๆเหรอ
ต้องเปลี่ยนบ่อยๆใช่
โอ้ตายแล้วเพิ่งรู้นะเนี่ย
เออผมก็เข้าใจเอ๊ะ
แล้วก็ต้องลูกยางอะไรพวกนี้ก็ต้องก็มันไม่ทนไง
อืม
อายุมันจะสั้น
อืมแล้ว
อ๋อ
อันนั้นเราใช้แค่ดอท3ดอท4ก็พอแล้วถ้าเราไม่ได้ใช้ความร้อนสูงขนาดนั้นเราไม่ได้เบรกต่อเนื่องเหมือนกับเราขับลงเขาเงี้ยเราต้องใช้เบรกตลอดเงี้ย
จริงๆแล้ว อ๋อ อ๋อก็คือขึ้นอยู่กับการใช้เบรกของเราด้วย
ใช้เบรกใช้งานขึ้นอยู่กับการใช้งาน
อ๋อ โอ้โห
เยี่ยม
ไม่เคยรู้เลยคำถามพวกนี้
ใช่
ไม่เคยรู้
ผมเพิ่งรู้ตะกี้เลยว่าเปลี่ยนสายถักเฮ้ยมีผลด้วยเหร
ไม่รู้ จริง
<laughs>
อผมนึกว่าเรื่องความสวยงาม
อืม
พอน้าพูดมีเหตุผมว่าเออผมสังเกตเวลาแบบรถเดินที่มันเป็นสายยางนะแบบไปจับสายยางเรื่อยๆเฮ้ยเวลาบีบเฮ้ยมันตึบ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 เออใช่ไหม
ตึบตึบอ่า
อย่างรถทั่วไปก็ใช้อยู่ประมาณดอท3ฮะรถที่ออกมาจาก
พอเปลี่ยนสายถักปุ๊บมันไม่มีอาการนี้เลย
อืม
โรงงานนะฮะ
ไหนๆก็พูดถึงเรื่องพวกนี้แล้ววิธีบำรุงรักษาล่ะครับหรือว่าตรวจเช็คเบรกของเราเนี่ยฝากผู้ชมทางบ้านนิดนึงครับว่ามีวิธีสังเกตยังไงได้บ้าง
สังเกตง่ายๆอย่างแรกคือ feeling ในการบีบเบรกเราจะเริ่มรู้สึกว่ามันฝืดติดขัดขัดไม่นุ่มนวลเหมือนตอน
น้าบีบเบรกหรือบีบอะไรเนี่ย
ก็นี่ไงท่าทางบีบเบรก
อ๋อ
อันนี้บีบคลัตช์อันนี้บีบคลัตช์
อ๋ออ๋ออ๋อครับครับเออ
<laughs> คือบีบแล้วเนี่ยไม่นุ่มนวลเหมือนรถออกมาใหม่ๆ
อืม
แน่นอนทำง่ายๆก็คือการแค่ถอดมาล้าง
ฮะ
ถอดชิ้นส่วนไอ้พวกข้อต่อมือเบรก
เดี๋ยวเดี๋ยวชุดบนอะนะแม่ปั๊มนะ
ชุดบนนะฮะแม่ปั๊มไอ้ตรงก้านเบรกนะฮะ
มันถอดง่ายอย่างนั้นเลยนะ
อ๋อเฉพาะก้านใช่ไหมฮะ
ถอดง่ายมันน็อต 2ตัว
อ๋อ
อ๋อ
พอถอดมาเนี่ยเราจะเห็นเลยว่าไอ้ตัวก้านเบรกเราต้องไปกดกับ แม่ปั๊มกดกับลูกสูบปั๊มนะ
อ๋อ อ่าอ่า
อันนั้นอะทำการหล่อลื่นแค่นี้เบรกเราก็นุ่มนวลแล้วในระดับหนึ่ง
อืมเราเรื่องนี้คือเอาน้ำมันเครื่องหยอดเหรอหรือว่า
ทำความสะอาดแล้วก็จาระบี
จาระบีเออ
ต้องเป็นจาระบีสำหรับลูกยางด้วยนะ
อ่ะ
อืม
จาระบีมีหลายหลายประเภทด้วยนะต้องเลือกใช้ด้วย
อ๋อจาระบีแบบทาทั่วไปก็ไม่ได้ด้วย
ไม่ได้ถ้าจะ
อืม
แล้วสิ่งที่จะเอาไปทำความสะอาดนี่คืออะไรน้ำเปล่า
น้ำเนี่ยน้ำยาล้างจานเนี่ย
อ๋อสไลด์
ซันไล
สันไล
อ่
เนี่ยแหละ
อื
า
ม
ดีที่สุดเลยเพราะว่า เรายังต้องใช้ซันไลล้างจานเลยฮะ
<laughs> อ๋อ
เพราะถ้าเราใช้เบนซินล้างจานคงไม่มีใครทานแน่
อ๋อ
สะอาดปลอดภัย
อ่าอ่า
สะอาดแน่นอนนะ
อ่าอ่า
โอ้โห
ล้างทำความสะอาดเป่าแห้งแล้วก็หล่อลื่นด้วยจาระบีเนี่ยชนิดที่ใช้กับลูกยาง
อืม
อืม
ตรงนั้นแล้วก็หนักๆเข้าไปใช้รถมา 2-3 ปีแล้วไอ้น้ำมันเบรกเนี่ยมันจะเริ่มเสื่อมสภาพ
อ๋อครับ
จะออกเป็นสี จากใสอยู่เนี่ยเป็นน้ำตาลเข้ม
แล้วก็ดำ
นะฮะ ดำแล้วก็น่ะเปลี่ยนถ่ายซะ
อ่าแล้วถ้าดำแล้วไม่เปลี่ยนมีผลเสียอะไรไหม
อืม
ก็มันจะทื่อๆเบรกไม่ค่อยอยู่ฮะ
อ๋อ
อ๋อ
คือ
ประสิทธิภาพการเบรกจะลดลงเยอะเลย
ใช่จะลดลงเลย
อืมก็
เราเคยบีบแค่นี้เอ๊ะทำไมมันไม่อยู่นะต้องบีบมากขึ้นกว่าเดิม
ออกกำลังเยอะขึ้น
อืมหืมโอ้โหตายละวันนี้ได้ความรู้จากน้าบานเยอะแยะเลยอ่ะ
อ๋อ อืมใช่ใช่ใช่
โอ้โห
นั่นคือเรื่องเบรก
โอ้โห ยังไงวันนี้ต้องขอขอบคุณมากเลยครับ
ครับ
ครับผม
ผม
ได้ครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
นี่ขอบคุณน้าบานมากครับสวัสดีครับอาทิตย์หน้ามาชมกันนะครับว่าผมจะมีอะไรถามน้าบานอีก
ติดตามชมกันครับ เป็นไงล่ะคุณ
เออ
นั่งเถียงกันอยู่ตั้งนาน
เดี๋ยวถามน้าก็สิ้นเรื่อง
เออเป็นความเชื่อที่แบบผิดๆมากเลยเปลี่ยนปั๊มบนเนี่ยที่มันรู้สึกเบรกน้อยเนี่ยเพราะว่าแรงดันของปั๊มเบรกเนี่ยมันสูงขึ้น
ใช่ ใช่มันก็เลยสบายมือดูแต่ว่าอัตราในการเบรกยังเท่าเดิมเพียงแต่ว่ามันสบายมือเฉยๆถ้ามีตังค์
ยังเท่าเดิมอยู่ ทางที่ดีที่สุดเนี่ยควรเปลี่ยนยกชุดอย่า ถ้ามีตังค์อย่าไปเปลี่ยนปั๊มบนเปลี่ยนสายถักหรือเปลี่ยนปั๊มล่างอย่างเดียว
เออ
เอาคุณ
เฮ้ยเวลา
แล้วก็มาถึงช่วงสุดท้ายและท้ายสุดอีกแล้วโอ้โหเสียดายจริงๆเลยเนอะ
เออเหอะ เออเวลาผ่านไปเร็วๆเนอะเย็นซะละ
ใช่ แต่ผมก็ยังค้างคากับเจ้าไอ้ GTR 1400 อยู่
ทำไมอ่ะค้างคาทำไม
ไม่เดี๋ยวจะไปซื้อชอบมากเลยชอบมากเลยชอบจริงๆชอบจริงๆ
เอา มีตังค์ละ
แล้วก็ช่วงอยากอวดเนี่ยโอ้โห
เออ ไงพี่บิ๊กเรา
จบสมบูรณ์แบบคลายแมททุกอย่างผมว่าแกเนี่ยเป็นไอดอลของมือใหม่ได้หลายๆคนเลยนะ
ใช่
ว่าการขับขี่เนี่ยไม่ใช่ว่ามีตังค์แล้วซื้อรถได้เลยควรจะต้องไปเรียนก่อนถูกไหมช่วงพี่วินโอ้โหคุณนี่
ใช่ เป็นไง หายเมื่อยไหม
แสบจริงๆอะคุณเนี่ยโอ้โห
คุณตอนไหนก็นวดด้วยกำปั้นไง
โอ้โหผมนี่แบบ
เอ้ยคุณโดนนวดด้วยฝ่าเท้าด้วยดิ
อ่อนล้าไปหมดเลยเนี่ยปวดเมื่อยไปหมดเลย
เอ๊ะ คุณโดนนวดด้วยฝ่าเท้าด้วย
แต่ข้อดีนะผมก็ว่าคือมันเป็น
มันเป็นกีฬา
กิจกรรมหรือกีฬาที่แบบแปลกใหม่นะครับสำหรับหลายๆคนแต่ว่าสำหรับคนที่เคยเล่นอยู่แล้วก็อาจจะไม่ได้แปลกใหม่ก็ถือว่าเป็นวิชาชีพก็ป้องกันตัวอย่างหนึ่ง
ใช่ เออมันจะมีอาชีพศิลปะป้องกันตัว
ศิลปะป้องกันตัวนั่นแหละ
เออ
ผมว่ามันก็ คือเรียนแล้วมีแต่ประโยชน์กับประโยชน์อย่างเดียว
ใช่แล้วก็มันถือว่าเป็นกีฬาสากลระดับหนึ่งด้วยที่ไปการแข่งขันระดับโลกก็มีเออ
ผมว่าโหเทปวันนี้สนุกมากๆแต่วันนี้เวลามันใกล้หมดแล้ว
อืม เนอะ
เราลาท่านผู้ชมเลยดีกว่า
ไหนลืมอะไรไปเปล่า
ไม่ลืม
แม่
สำหรับท่านผู้ชมนะครับถ้ามีของดีอย่าเก็บไว้ที่บ้านนะครับเอามาอวดตามแฟนเพจที่ขึ้นอยู่ข้างล่างนี้เลย
อืม
แล้วก็วันนี้ขาดไม่ได้เลยต้องขอขอบคุณ
ครับโมโตโฮลิกและโมโตโมจินะครับ
อ้าวคุณลืมอะไรเปล่าที่ทำให้ผมปวดเมื่อยต้องขอขอบคุณอีกที่หนึ่ง
อ่า ครับซากุระโดโจนะครับ
ครับผมวันนี้พวกผมสองคนขอลาไปก่อนนะครับ
ครับผม
สวัสดีครับ